เอ้า หาปูนาค่ะทุกคน เห็นสอง เห็นสอง เราจะเอายังไงอ่ะ ไหน จะไม่ให้อีกตัวหนึ่งมัน จะได้ทั้งสองตัว เราจะเอายังไงวะ ได้แล้วหนึ่ง ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้ ไม่ทัน โอ้ย ไม่ทัน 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 เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย พี่น้อง ไปไหนแล้วอะ ฮะ อ้า น้ำขุ่นบ่เห็นเลยบาดนี้ ไปไสเนาะ สรุป เดียว ไป น้ำมันลึกค่ะทุกคน ลึก เป็นไง ที่สอง น้ำก็ขุ่นด้วยค่ะ นี่ ได้หลายตัวแล้ว